ช่วงนี้นะครับเรามาอัปเดตเรื่องของธุรกรรมของชิบะเรียมแล้วก็ตัวของ Stake Bone ด้วยกันดีกว่า แล้วก็มีข่าวอื่นๆอีกนะครับ การเคลื่อนไหว เข้าสู่ Coinbase นะครับ เป็นธุรกรรมขนาดใหญ่ นะแล้วก็มีข่าวอื่นก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับ ผมจะเอา ข่าวชิบะไว้เป็นข่าวแรก เดี๋ยวเราไปติดตามชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ
คือ Coin Moon
อยากฝากชิบะอินุและได้ดอกเบี้ยเยอะ ผมแนะนำกระดาน OKX ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มาติดตามข่าวของฝั่งของเหรียญมีมด้วยกัน แล้วก็ฝั่งของ Ethereum ด้วยนะครับ เพราะว่ามันใกล้ ถึงเวลาของ VanEck เนี่ย จะผ่านแล้วนะครับ ในวันที่ 12 ตุลานะครับ เป็น Ethereum Future ETF ตัวนี้นะครับ ฉะนั้นเรามาเรื่องถึงตัวของ ธุรกรรมของชิบะเรียมด้วยกันนะครับ เป็นข่าวแรกนะก่อนอื่นท่านใดอยากที่จะฝากนะครับเราได้รับดอกเบี้ยเนี่ย นะครับเป็น ชิบะเรียมเนี่ยนะครับตัวของชิบะเนี่ยประมาณ 5% นะครับผมมีกระดานหนึ่งที่ผมแนะนำคือกระดาน OKX กระดานนี้ให้ดอกเยอะที่สุด นะครับในตอนนี้นะผมดูกระดาน Bitget กับ Binance เนี่ยยังไม่ให้เท่านี้นะครับถือว่า ถ้าเกิดจะทำการ stake ก็สามารถที่จะ เข้าไป stake ได้ นะครับในกระดาน OK ก็ผมจะให้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ นะครับ เอาแหละนะครับหรือว่าท่านใดอยากจะเก็บเหรียญมีมก็สามารถเข้าไปกระดาน Bitget ได้นะครับเราก็ใช้ Mega Swap นะครับส่วนกระดาน OKX ก็มีเหมือนกัน นะครับในการเก็บเหรียญต้นน้ำแต่ว่าก็ยังไม่ได้เยอะเท่ากับกระดาน Bitget อะเนาะนะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดเก็บเหรียญต้นน้ำจริงๆผมจะใช้กระดาน Bitget เนาะ นะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ลิงก์อ่ะอยู่ใต้คลิปละกันนะครับลองเข้าไปสมัครได้ใช้บริการได้นะครับ วันนี้นะครับก็มีข่าวเรื่องของมูลค่าการซื้อขายของ ตัวของชิบะนะครับ ในปัจจุบันชิบะเรียมใกล้มีธุรกรรมถึง 3.3 ล้านธุรกรรมแล้วจากประมาณเดือนกันยายนนะครับปลายเดือนคือประมาณ2ล้านตอนนี้ขึ้นมา 3.3 ล้านแล้วจากข้อมูลของชิบะเรียมสแกนนะครับจำนวนธุรกรรมทั้งหมดประมาณ 3.28 ล้านนะครับ ซึ่ง อันเนี้ยนะครับก็มีการระบุไว้วันที่ 22 กันยายนนะครับดังนั้น การประมวลผลธุรกรรมก็ประมาณ 283,364 รายการใน 9 วันเท่านั้นเอง ซึ่งในช่วงประมาณกลางเดือนกันยายนนะครับ ซึ่งการประมวลผลธุรกรรมก็มากกว่า 560,000 รายการนะครับใน 72 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับเราก็เห็นแล้วว่าจำนวนธุรกรรมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มีวาฬเนี่ยเริ่มเข้ามาเก็บแล้ว ตอนนี้ชิบะเขาก็มี Trust Wallet ของตัวเอง นะครับ ในหลายๆเจ้าเลยก็สามารถใช้บริการของชิบะได้นะครับ เพราะว่า ในชิบะเขาก็จับมือกับ Tangem นะครับ รวมถึงตัวของ Bad Idea AI ด้วยหรือ Bad นะครับ ใครที่เข้าไปเก็บเนี่ย เขาก็จะให้ดอกนะครับที่ดีกว่า นะครับ ฝั่งที่ถ้าเกิดคุณจะไปเก็บของฝั่งของ Ethereum นะ ช่วงนี้เขา พัฒนาตัวของชิบะเรียมแล้ว แล้วเขาเริ่มที่จะสร้างระบบของเขาเองครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใน Unification Pool นะครับ เขาก็บอกว่า Token Bone เนี่ยจำนวนการ stake ก็ประมาณ 5.59 ล้านนะครับ ประมาณนั้น ซึ่ง ตอนนี้เขาก็รอว่า Bone เนี่ยจะมีการขยายราคาเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า Bone ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ ตัวเต็งแหละ ตัวตึงด้วยนะครับ ถ้าเกิดราคามันมาแล้วมันพร้อมเนี่ย ผมว่าราคาน่าจะไปได้แล้วมาอีกข่าวนะครับของชิบะ อินุนะครับ เนื่องจากเขาเนี่ย จะพัฒนาตัวของบล็อกเชนอย่างจริงจังนะครับเพื่อจะทำให้ชนะคู่แข่ง นะ มันก็ไม่รู้ว่าคู่แข่งอะไรนะครับ ก็ขอให้เป็นกลุ่มพวกเหรียญมีมทั่วไปแหละนะเพราะเทคโนโลยีตอนนี้ ทางพวก DEX DeFi นะครับ อะไรพวกนี้หรือ DApp มันตามมันทันแล้วแหละ นะครับดังนั้นเขาก็มุ่งแหละพัฒนาชิบะเรียม layer ที่2นะครับ เราก็จะเอา partner อะไรเข้ามาเยอะขึ้น นะครับ เพราะชื่อมัน เป็นต่ออยู่แล้วแหละ เป็นรองอยู่แล้วนะครับ ตัวอื่นเป็นต่ออยู่แล้วนะครับ น่าจะหาได้มามากขึ้น แต่ผมก็ต้องย้ำนะครับ ว่าต้องเป็นเหรียญที่มีประสิทธิภาพ หรือเป็น partner ที่มีประสิทธิภาพ เอาง่าย อย่าง Ubisoft นะครับ Unification อย่างเงี้ย ก็ถือว่า มาได้ ระดับที่ดีเยี่ยมแล้ว นะครับ อย่างโปรเจกต์ของ Metaverse ก็เป็น โปรเจกต์ที่ ใช้ทีมงานของ ไอ้ Marvel นะครับ หรือของ Disney นะครับ ในต่อ 2 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในซีรีส์ของ Avenger นะครับ หรือ Disney นะ ก็ใช้ ตรงนั้นนะครับ เป็นทีมงานในทำการกราฟิกของ Metaverse เหมือนกันนะครับ ก็คือว่า โปรเจกต์ของเขาอะนะครับ มันมีชื่ออยู่แล้ว นะครับ เราก็มีเงินทุนมีการสนับสนุนจากฝั่งข้างบนอะมาพอมากพอสมควรนะครับ ทำให้ชิบะเนี่ย เป็นต่อนะครับ หรือเป็นรองเนี่ย นะครับนำเหรียญอื่นเนี่ยอยู่หลายขุมเหมือนกัน ฉะนั้นเขาก็ต้องพัฒนาเหรียญที่เป็นโปรเจกต์ของเขาขึ้นมา แต่สุดท้ายนะครับ ตอนนี้ ไอตัวของชิบะเรียมเนี่ยเขาตั้งใจที่จะเข้าไปในส่วนของ DeFi นะครับ เนื่องจากเขากำลังพัฒนา Metaverse อยู่เขาก็กำลังที่จะ ไปในเรื่องของ DeFi ให้ตัวของ DeFi เขาถูกการพัฒนามากขึ้นเท่านั้นเอง มาข่าวต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าชิบะอินุตอนนี้ก็ มี จำนวนประมาณ 425 นะครับ ประมาณ 425,000 ล้านชิป นะครับ ย้ายอยู่บน Coinbase นะครับ ไปยัง กระเป๋าเงินที่ไม่รู้จักนะครับ ไปอย่าง Coinbase นะครับ แม้ว่าเงินประมาณ 3.2 ล้านเหรียญสหรัฐอาจจะไม่ส่งผลกระทบต่อราคาชิบะ แต่ก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะเหมือนกัน ฉะนั้นเราก็เห็นการเคลื่อนไหวของราคาชิบะอินุ อันนี้เป็นการรายงานจาก shibburn.com นะครับ ในเดือนกันยายนเขาเผาชิบะอินุไปประมาณ 2.32 พันล้านนะครับ ก็ 2,000 กว่าล้านเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเทียบแต่ละรายการนะครับจำนวนประมาณ 426 รายการเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ข้อมูลมาจาก Shibburn ใน XApp นะครับ วันที่ 1 ตุลาคมปี 2023 เราก็เห็นแล้วนะว่าอย่าง โคโยโทเค็นนะครับ ก็สนับสนุนการเผาตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็มีอีกหลายองค์กรนะครับ หลายเหรียญที่เผาตรงนี้เหมือนกันนะครับ เผาตัวของชิป นะครับ หมายมั่นปั้นมือคือจะให้ชิปลดลง แต่ว่าเดือนกันยาถือว่าน้อยไปหน่อยนะครับ น่าจะไม่เท่ากับเดือนสิงหาเผาเยอะกว่า เพราะว่าเดือนสิงหามันเป็นเดือนที่เขาขยับราคานั่นเอง นะครับ มาอีกข่าวหนึ่ง เป็นการกาวชิบะเหมือนกันนะครับ จากนักลงทุนที่เริ่มชิบะในมูลค่า 8,000 ดอลลาร์ ตอนนี้ก็เป็นมูลค่า 5.7 พันล้านดอลลาร์ไปแล้วนะครับ ในเดือน เขาลงทุนตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2020 นะครับ แล้วพอ 2021 มันก็เติบโตขึ้นนะเนาะ นะครับ ในเดือนตุลาคมก็ ทำให้พอร์ตการลงทุนของเขาเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ ฉะนั้นข่าวชิบะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฝั่งของข่าวของ Ethereum ด้วยกันดีกว่า นะครับ หรือข่าว Elon Musk นะครับ ก็จะตบท้าย มาข่าวของ Ethereum Future ETF กันนะครับ ก็มีกองทุนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ProShare รวมถึง VanEck ด้วยที่จะมีการอนุมัตินะครับ Ethereum ETF ให้ผ่าน ก็เนื่องจากตอนนี้ เขากำลังทดสอบประสิทธิภาพของ Ether Future นะครับ เขาก็ได้เผยแพร่ นะครับ ว่า ETF Future เนี่ยเกือบ 2 ปีหลังจากมีการเปิด Bitcoin แล้วก็ Future แล้วก็ ETF ตัวแรกเนี่ย ProShare ได้เปิดตัวเรื่องของ ETF Bitcoin Future ตัวแรกในสหรัฐนะครับ และได้เปิด ตัว ProShare นะครับ Ether Strategy หรือว่า ETF นั่นเอง พร้อมด้วยนะครับอีก 2 ตัวที่เสนอความผสมผสานระหว่าง Bitcoin และ Ether นะครับ ก็ จะเป็นระบบการทำงานในแอปนะครับ เนื่องจากกองทุนเนี่ยเขาต้องเปิดทั้ง 2 ตัว แต่ว่า ฝั่งของ Ethereum Future ETF เนี่ย ตอนนี้รอทาง VanEck อยู่นะครับ ที่จะมีการเปิดตอนนี้ก็มีบริษัทอื่นที่เปิดนำร่องไปแล้ว นะครับ ก็เป็นการใช้บริการของกองทุนนั่นแหละนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพของ กำไรต่างๆนะครับ ที่ตัวของ แอปพลิเคชัน ที่เขาจะสามารถที่จะแสดงออกมาให้นะครับสำหรับนักลงทุนเห็นข่าวสุดท้ายของอีลอน มัสก์ด้วยกันนะครับ ก็แกชอบพูดถึงเสรีภาพอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็ไปทัวร์ที่แคนาดานะครับ เนื่องจาก ทางรัฐบาลแคนาดาเนี่ย นะครับ ต้องมี การให้ บริษัทเอกชนเนี่ย เข้ามาขออนุญาตนะครับ ในการจดทะเบียนพวกสตรีมมิ่งกับรัฐบาลทางฝั่งของแคนาดานะครับ ซึ่งอีลอน มัสก์เขาก็บอกอยู่แล้วว่าไอ้เรื่องของธุรกิจนะ การแข่งขันอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องของเสรีภาพ แกก็เลยมีการโพสต์ไว้นะครับ ในวันที่ 1 ตุลาคมปี 2023 อีลอน มัสก์โพสต์ไว้ประมาณนี้แหละนะครับ ต้องการที่จะทำให้แบบว่า เข้าไปสู่ในเรื่องของเสรีภาพเนาะนะครับ ว่าคนมีสิทธิ์ที่จะออกความเห็นอะไรได้นะครับ ซึ่งบริษัทนี้ชื่อว่า CRTC นะครับ ก็มีการเริ่มจดทะเบียนในวันที่ 12 พฤษภาคมปี 2023 นะครับ และก็พิจารณาการแทรกแซงพวกรายการประมาณมากกว่า 200 รายการของ CRTC นะครับ พอรัฐบาลให้มาจดทะเบียนนี่นะครับ ฉะนั้นเขาก็ต้องมีการควบคุมพวกสื่อต่างๆด้วยนะครับ ถึงแม้ว่า CRTC เนี่ยจะระดมทุนได้ต่อปีคือ 10 ล้านดอลลาร์ต่อปีเลยนะครับ จะต้องมาลงทะเบียนดำเนินงานกับรัฐบาลทางฝั่งของแคนาดาด้วยนะครับ ดังนั้นเขาบอกเลยไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะครับ สื่อน่าจะเป็น สิ่งอะไรที่ มันเป็นโอเพนนะครับ ทุกคนสามารถที่จะแสดงและนำเสนอได้นะครับ ซึ่งเขาจะมีการลงทะเบียนกับรัฐบาลในวันที่ 28 พฤศจิกายน ปี 2023 นี่แหละนะครับ ข้อมูลเนี่ยหลักๆน่าจะอยู่ประมาณนี้ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะใช้กระดาน Bitget ได้นะครับ หรือ OKX ก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ หรือ Mission News Moon VIP แล้วก็ Shiba Inu นะครับ จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และเราก็หวังว่า Shiba Inu นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญ